เช้าเลยเหรอซิโอ้ยดูทำโอ้ยเอ้ยทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะนั่งมันหุ่นดนได้ไงไปลูกไปอ๋อไปลูกไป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 ลูกไปไปเดินไปเอ้ยไม่เอาอะลูกแมลงอะตัวอะไรไปเดินไปอู้เดี๋ยวมาไม่ดูก่อนไหนลูกเอ้ยเอ้ยตัวอะไรอะฮะหนูเคยเห็นไหมอะกลัวโอ้ยกลัวกลัว This your ball This กลัวเหรอลูกโอ้ไม่รู้ตัวอะไรอืมลูกชายกลัวเลยดูโอ้พี่ไอ้กลัวเหรอลูกหนูกลัวจังอะแม่ไอ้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 เอาไปลูกหนูกลัวไหมเนี่ยเขาก็กลัวไหมคะมามีลูกกลัวมามีเอาบอลให้ลูกหน่อยเข้ามาเอาดิลูกมามาหนูกลัวใช่ไหมเอ้ยกลัวมามีลูกกลัวดูทำหน้าอะอะดูดูคันจิ๊กจิ๊กก็คันจิ๊กจิ๊กเอ้ยมามีลูกกลัวครับดูทำหน้าอะอะอะ this one baby yeah หืมกลัวไหมมามีครับลูกกลัวจังเลยมามีจิบบอลให้ลูกหน่อยมามีครับอุ้ยอุ้ยลูกกลัวมันคือตัวอย่างอะแม่นี่ น่าสงสารจัง หืม กลัวเหรอลูก โอ้ น่าสงสารจังเลย มันคือตัวใจอะแม่ ฮะ เอาดูทำ อืม กลัวนี่เหรอลูก เนี่ยเหรอ ตัวมันใหญ่มากเลย บอลก็อยากได้ ตัวนี้มันคือตัวอะไร อันนี้ก็อยากได้ โอ้โห ดูสายตา โอ้โห ไหนอะเอาบอลไหม เอาลูกบอลหรือเอาอะไร หืม กลัวเหรอลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ย เยอะเลยอ่ะ เอ้ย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